เช่นเคยครับภารกิจวันนี้ส่งน้องหนูตัวที่สิบเก้าและยี่สิบนี่ หนึ่งตัว นี่ สองตัว มีแต่ตัวน้อยๆทั้งนั้นเลย <laughs> สองตัวตัวน้อยๆเราก็ส่งนะฮะ ส่งฟรีครับ เราจะไปหมู่บ้านหนูพัฒนากันอ๋อ โอ้โห ยอดเลย พาน้องหนูไปเที่ยวหมู่บ้านหนูพัฒนาแต่ไม่รับกลับนะไปส่งอย่างเดียว <laughs> รถคอกเตี้ยสุดยอด หล่อจังเลยอีซูซุโกซีรีส์ นี้เราก็จะไปส่งน้องหนูกันอีกแล้ว วิ่งไปกลับไปกลับนี่ยี่สิบรอบแล้วนะ ว่า เฮ้ยไม่ใช่ดิก็ประมาณสิบกว่ารอบแล้ว ก็ได้วันละตัวสองตัวบ้างวันนี้ได้สองตัวเมื่อวานก็ได้สองตัวนะ ไปส่งน้องหนูไปหมู่บ้านหนูพัฒนาไปส่งอย่างเดียวไม่รับกลับ <laughs> ก็จะมีทุ่งนากว้างขวางใหญ่โต เขาก็จะมีอาหารของเขานะอยู่แถวบ้านไม่ได้ ถ้าเขาอยู่แถวบ้านแล้วงูเห่ามันเยอะ บ้านผมนี่มีทั้งหนูทั้งงู โอ้เดี๋ยวเลยตั้งชมรมสวนสัตว์หาย <laughs> อนุรักษ์สัตว์ธรรมชาติ ไม่ไหวนะฮะมีแต่สัตว์มีพิษทั้งนั้นเลยโดนเข้าไปนี่เรียบร้อยแน่ๆส่วนตัวแล้วผมเป็นคนกลัวนะครับนะฮะกลัวพวก แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ชอบนะครับงูตะขาบแมงป่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเลย กลัวโดนกัดนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาโดนกัดไปแล้วมันจะหมายถึงชีวิตเราไหม วันนี้ได้มาส่งน้องหนูมาหมู่บ้านหนูพัฒนาอีกแล้วโอ้เย่ นอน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  ถึงแล้วเย่ นี่เราก็ได้อีกสองตัวนะครับ เราก็จะมาส่งเขาตรงนี้ ที่เดิม ที่เก่า เวลาเดิม สองตัวครับสองตัวครับวันนี้นะฮะนี่ครับโอ้โหเช่นเคยครับโอ้โหสุดยอด ฮ่า มา วันนี้เราจะปล่อยเขาแบบนิ่มๆนะฮะ ปล่อยแบบนิ่มๆ อ่ะไปแล้วไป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  ปล่อยแบบนิ่มๆเลยวันนี้ปล่อยแบบนิ่มๆ โอ้ยยังเกาะอยู่อีกเว้ยเฮ้ยยังไม่อยากไปเว้ยเฮ้ย ไม่อยากไปอ่ะ เอาไป เร็ว ดูดิ ไปไป ไปละไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหกระโดดไปนู่นเลย <laughs> อ่ะตัวนี้ ไปตามเพื่อนเจ้าเร็วเดี๋ยวไปตามเพื่อนเจ้าไม่ทันเอาไปเร็ว ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหกระโดดไปนู่นเลยสองตัวนะฮะ อ่า เราดักได้เราก็มาปล่อยนะครับเพราะว่าตัวเขาเล็กเหลือเกินหรือจะเป็นตัวใหญ่ก็แล้วแต่เราก็ปล่อยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยตั้งใจที่ดักเขามาปล่อยเฉยๆ ท้องทุ่งนาตรงนี้เนี่ยนะฮะ เขาสามารถอยู่ได้แบบฟรีๆเลยนะไม่มีสัมปทานนะครับไม่ต้องซื้อโฉนดไม่ต้องซื้อที่อยู่ ไม่ต้องซื้อ air condition ต่างๆนานาไม่ต้องซื้อ พวกหุงหาอาหารด้วยนะครับผมว่าแหล่งน้ำตรงเนี้ย ผมว่าเขาน่าจะมีอาหารให้เขาได้กิน ก็ที่ผมดักแล้วมาปล่อยก็คือต้องการให้เขาย้ายที่อยู่นะครับ เพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ ก่อความรบกวนให้กับเราอย่างเช่นเขาชอบไปกัดสาย พี อี หรือไม่ก็ชอบ แบบว่า ไป ไปไปไปแทะหัวคะนาอะไรอย่างเงี้ยทำให้หัวคะนาของผมเนี่ย <laughs> คือ มันผุมันมันพังไปหมดเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านผมมันเป็นที่ทรายเนาะ แล้วถ้ามีหนูเยอะเนี่ยนะครับมันจะกัด มันจะคุยดินคุย อะไรต่างๆนานากัดสาย พี อี กัดต้นหมากผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็ย้ายที่อยู่ให้เขาหน่อยไม่เป็นไรเป็นกิจกรรมยามว่างของเราไป กลับบ้านเร็ว วันนี้ก็ได้อีกสองตัวเป็น ตัวที่ยี่สิบแล้วนะครับโอ้โห ดูดิขับรถไปขับรถมาเสียน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยยังยอมมาส่งหนูเลยแต่ส่งอย่างเดียวนะครับไม่รับกลับนะฮะ <laughs> ให้เขาไปหาเพื่อนเขานะเพื่อนเขามีประมาณยี่สิบตัวแล้ว ก็หนูในหมู่บ้านมีประมาณยี่สิบตัวแล้วที่อยู่ตรงนี้นะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ <laughs> ก็ได้ประมาณยี่สิบตัวก็ผมว่าเขาคงจะไปเจอเพื่อนกันบ้างแหละ อาจจะลงไปเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยเอ้ยเขาเอามาส่งไว้อะไรเงี้ยส่งฟรีไว้ <laughs> เช้ามาก็อากาศดีนะอากาศแจ่มใส ลมเย็นมากๆเลย โอ้ ลมเย็นมากๆเลย ว้าวสุดยอด วันนี้ก็ถ่ายแบบ มุมกว้างให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนี่ จะได้เห็นบรรยากาศกว้างๆ ถึงมาแล้วเดี๋ยวเราฉีดรถกันนิดนึงก่อน นี่ฮะเสร็จสิ้นภารกิจของเรา วันนี้ก็ พาน้องหนู ไปเที่ยวกลับมาบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็เอา กรงล้างนิดนึงก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะมีกลิ่นนะฮะเอากรงมาล้างกันนิดนึง เดี๋ยวขอเอากรงล้างนิดนึงก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาไปหยิบอะไรนักหนาเชียวอยู่ในนี้ เอาเข้าไปอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย โอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำต้นไม้กันนิดนึง นู่นต้น ต้นกล้วยครับต้นกล้วย ให้น้ำต้นกล้วยหน่อยต้นกล้วยจะได้โตไวๆนู่นต้นนู้นอยู่ไกลมากเลยฉีดน้ำไปให้ถึงนู่นต้นกล้วย
พื้นข่าวใส่หมากไม้อะก่อน
รู้สึกว่าตั้งแต่รดน้ำเข้ามาเขาก็ชุ่มชื้นดีนะ อยู่ข้างบนที่นู่นอยู่ที่ที่ข้างด้านบนอยู่สองตัวไอ้สองต้นนะฮะแล้วก็ เอ่อทางด้านนี้ก็จะอยู่ประมาณสองต้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ รดต้นใบยี่หร่าแล้วด้วย นี่ ใบยี่หร่า อันนี้เราเพิ่งปลูกไปนะครับ ก็ค่อยๆลด ตรงนี้ก็ต้นยังเล็กลดแรงไม่ได้ ต้นกะเพราอันนี้ ต้นกะเพราก็พลอยได้น้ำไปด้วยที่แรกว่าจะ ยกเอ่อถอนทิ้งแล้วไม่ได้ถอน นี่ แล้วก็รดน้ำต้นหมากของเราด้วย อันนี้เป็น กล้วยไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ กล้วยไม้สวยๆนี่ก็ออกดอกไปจนหมดแล้วนะฮะเราต้องรอดอกชุดใหม่ ภารกิจตอนเช้าๆนะครับก็เข้าสวน รดน้ำหมาก แล้วก็ พาน้องหนูไปส่ง แล้วก็นี่ หมากที่เราชำไว้นะครับ ก็รดน้ำให้เขานิดนึง เขาจะได้มีความชุ่มชื้นจะได้งอกไวๆ พอเขางอกมาเราก็เอาไปชำในสวนหมากเราต่อ เอ นี่แหละภารกิจของผมตอนเช้าๆสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ